เราจะมาดูกันนะว่าบ่อน้ำดนัยจะแตกแล้วนะครับ
ไหน
อุ้ยโดนเชื่อม
เฮ้ย
ดนัยครับ เดินนี้นะครับ
ขอไปตีสเกล
ตอนนี้ครับบ่อน้ำดนัยเลือดใกล้แตกแล้วนะครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ย เออ เออ เออไอ้สัส
เราจะมาดูนะครับบ่อน้ำดนัยจะแตกหรือไม่ครับ ตอนนี้เลือดบ่อน้ำของดนัยเหลือเพียง 20% นะครับ
มึงต้องตีกูก่อน ไอ้สัส
เนี่ย
กู
ไม่แตกแล้ว ไม่แตกแล้ว ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อ ไม่แตกแล้ว
โอ้โห
ทีนี้อาร์มตันไปจะแตก
เอ๊ะ
เรียบร้อย แตก
บ่อแตกแน่นอน ไอ้เหี้ย สตันดิไอ้สัส
วิ่ง วิ่ง วิ่ง
เหี้ย เออ เหี้ย เออ
โชว์
เออ เออ เออ
มันมาอีกทีอะ
แตก นะครับ เรากำลัง
ให้ใครเก็บเบียร์
เฮ้ย เรา
จะมาดูกันนะครับว่าบ่อดนัยจะแตกไหมนะครับ ดนัย อาร์ม บอย หมีนะครับ เอาดิ บ่อดนัยจะแตกหรือไม่ครับ ดูนะครับ
เฮ้ย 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 บ่อแตก ไอ้เหี้ย
แตกไหม แตกไหม
ออกไปตี
บ่อไหน แตก เอาดิ ดนัยเลิกเล่นดอท 1 เดือนนะครับ บ่อแตกครับบ้า
ไอ้เหี้ย พอเลย
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ดนัยบ่อแตกครับ แทบบ้า ดนัยโดนแย่ฮะ
ไอ้เหี้ย
เกมขาดมันทำบ่อแตกได้ทุกเกมอยู่แล้ว
อันนี้ไหนไม่ต้องมาแก้ตัว มีอะไรแก้ตัว
เกมขาดมันทำบ่อแตกได้ทุกเกม
เกมนี้เป็นเพราะอะไร ทำไมถึงแพ้เกมเนี้ย เพราะใคร ใครพลาด
พลาดทำให้บ่อแตกได้อยู่แล้ว
ดีนี่ไหน
ชีวิตกูบ่อแตกมาสามครั้งแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย